ไอ้ล็อกมาเดี๋ยวอัน เออย่าไว้นะเดี๋ยวเขามาเอาโซ่ลงเหี่ยปล่อยประหารเลยหนึ่งจุ่มมัน เขาจะยุบปุ้นคอหนึ่ง กองก็ได้หรือกองปุ้นก็สามก็ได้ตีหน้าหมือที่ก็ได้เนี่ย มาก่อน
ไปทางไหน
พูดนี่ผมไปพูดหน่อยลูกให้เหรอ ดอนนั้นนี่เราต่อเนาะ ที่โรงเรียนกวนดอนนี่เนาะที่หน้าตาเนาะ นี่เนาะ อ่าตอนนั้นนะ นี่ก็ให้ลุงนี้เลยเดี๋ยวมาได้ฝ่ายหน้าตา ติดกัน เป็นไล่สดไอ้เสียงเกียงเนาะ
มันยังไม่มีสัญญาณ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าอยู่กันกับ กลุ่มช้างงา รุ่นเล็กนะคะ อาจจะรอสัญญาณนิดนึง เพราะว่าบริเวณนี้สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลยรอจังหวะนะคะว่าทุกท่านจะสามารถ รับภาพรับเสียงได้ดีหรือเปล่านะคะ วันนี้ นะคะที่เคยรับปากสัญญากันไว้ว่าจะพามาดูช้างงากันบ้าง แต่ว่าไม่ได้เป็นบริเวณด้านนอกที่เป็นจุดออกกำลังกายนะคะ จริงๆวันนี้งดออกกำลังกายเพราะว่าพี่ควานมีภารกิจนะคะ หลายอย่างเลย ก็เลย รอจนกระทั่งตอนนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาของการรวมกลุ่ม จริงๆเขาจะมีการรวมกลุ่มกันนะคะ หลังจากออกกำลังกาย พอดีวันนี้ก็ มารอนะคะ รวมกลุ่มหลังจากที่พี่ควานเสร็จภารกิจ พิเศษก็มีการรวมกลุ่มนะคะ ช้างงารุ่นเล็ก ตอนนี้ก็พยายามซูมค่ะ <laughs> แต่ว่ายังซูมไม่ได้นะคะ ก็จะเป็น เดอะแก๊งนะคะ เดอะแก๊งช้างงาแห่งปางแม่วัง กำลัง ยืนกินหญ้านะคะ หญ้าแห้งร่วมกัน ซูมไม่ได้ <laughs> ที่จะซูม เพราะว่าเข้าไปด้านใน สัญญาณ สัญญาณหายเลยก็เลยต้องเดินออกมาด้านนอกบริเวณสะพานนะคะคอสะพาน พอมีสัญญาณให้ได้ทักทายกันได้บ้างก็เลย มาอยู่ไกลหน่อยแล้วต้องซูมค่ะแล้วทีนี้ก็ซูมลำบาก จะเป็น สี่เชือกนะคะ มีน้องบุทู น้องกระติดน้องกระติดอยู่หลังต้นไม้นั่นนะคะ ใช่ไหมคะ <laughs> กระติดใช่ไหม แล้วถัดไปก็เป็น อันนั้นบุญเหรอ บุญ แล้วก็ พลแสน แล้วก็จะมีพี่ทองคำนะคะ รักสันโดษภาพแจ่มเสียงใสโอเคเป็นสัญญาณที่ดี บริเวณนี้เป็นบริเวณรวมกลุ่มนะคะถ้าเป็นช่วงปกติ ที่ไม่ใช่ช่วงนี้นะคะที่ช้างโตช้างงารุ่นพี่รุ่นใหญ่เขาตกมันกันก็จะมารวมกลุ่มกันทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะคะแล้วก็จะเป็น พื้นที่ชมช้างงาสำหรับคณะ เข้าที่มาเข้า แพ็กเกจโปรแกรมทัวร์พิเศษนะคะจะได้มาดูช้างงาบริเวณด้านหน้านี้นะคะจะเป็นทั้งเก้าอี้ม้านั่งนะคะเรียงรายรวมถึงนี่เป็น จุดชมวิว แบบใหม่นะคะโอ้โหชมบนต้นไม้ อ่า รอกระติดใช่ไหมคะอันนี้บูทูบังเลยค่ะบูทูแย่งซีนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอวันนี้มาหาเดอะแก๊งช้างงารุ่นเล็กตอนแรกตั้งใจมาดูช้างออกกำลัง แบบไม่มี plan เลยนะคะไม่ได้ plan ไว้ก่อนแต่ว่ามาตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่ง <laughs> ติดต่อใครไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ด้านในกันเนาะแล้วทีนี้ก็เลยเข้ามา สังเกตการด้านในอ๋อเขาไม่ออกกำลังเขามีภารกิจพิเศษแต่ว่าช่วงแปดโมงครึ่งจะพาน้องน้องช้างงามารวมกลุ่มก็เลยรอนะคะเพื่อที่จะไลฟ์ให้ทุกท่านได้ พบปะกับน้องๆช้างงากันบ้างคิดถึงกันเยอะเลยถามหากันมากมายนะคะสำหรับแก๊งช้างงานี่ก็มองจากที่ไกลๆนะคะ <laughs> เพราะว่ายังซูมไม่ได้ นี่ไง มันยังไม่ได้อยู่ดี <laughs> จริงๆวันนี้นะคะก็จะมีคณะจากเอ่อ คชบำบัดนะคะเป็นคณะพิเศษที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆภายใน ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเป็นกิจกรรมที่ผสมผสานระหว่าง ช้างแล้วก็การแพทย์แผนไทยนะคะก็จะมีการมาชมช้างออกกำลังกายตามจุดต่างๆรวมถึงจะได้เข้ามาชมช้างงารวมกลุ่มนะคะน่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเช้าที่จะมีทางคณะนะคะเข้ามา แต่วันนี้เรามาก่อน สวัสดีทุกท่านค่ะ เมื่อก่อนบูทูอยู่ห้องเรียนใช่แล้วค่ะ น้องบูทูเดิมทีก็เป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวช้างโขลงปางบุญนะคะ แล้วก็ได้มีการแยกจากโขลงเพื่อไปทำการฝึกนะคะ ตามหลักสูตรช้าง เด็กก็คือสามขวบเข้าไป เรียนนะคะ ที่ห้องเรียนแล้วก็ได้มีการ เข้าไปอยู่กับเพื่อนๆในห้องเรียนช้างร่วมๆกับน้องแสนล้านน้องใบบุญนะคะ ช่วงก่อนที่ผ่านมา แต่ด้วยความที่น้องบูทูค่ะ น่าจะมีสัญชาตญาณของความเป็นช้าง โขลงนะคะ <laughs> ชอบรวมโขลงมากกว่า ชอบอยู่แบบเงียบๆนะคะ ก็เลยเป็นเหตุให้น้องได้กลับเข้ามาอยู่กับ เพื่อนๆในโขลงแบบรวมกลุ่มแบบนี้นะคะ ไม่ได้อยู่นะคะ ฝึกลงน้ำก็ ฝึกไปได้สักระยะหนึ่ง ถือว่าอยู่ตัวแล้วโอเคแล้ว แล้วก็ยังเหลือฝึกพิเศษคือการขึ้นรถ ฝึกขึ้นรถเนี่ยจะมีการฝึกทุกเชือกนะคะ เพื่อให้คุ้นเคยกับการ ขึ้นรถใหญ่ขนส่งนะคะ ในกรณีต่างๆ เป็นการฝึกพิเศษ ฝึกขึ้นรถสิบล้อนั่นเอง หลังจากนั้นก็จะมีการพาน้องไปทำความคุ้นเคยกับเหล่าช้างเชือกอื่นๆที่ห้องเรียนช้าง เป็นลำดับสุดท้ายก่อนที่ คุณครูฝึกจะปล่อยมือนะคะ ให้อยู่กันกับ ควาน แล้วก็ทำกิจกรรม เหมือนกับพี่ๆ อันนี้คือทองคำนะคะ พี่ทองคำ กินหญ้าคนเดียวเลย ไม่ได้ <laughs> อันนี้คือโฉมหน้าคุณครูฝึกน้องแสนชัยนะคะ นี่จำหน้าไว้ <laughs> ส่วนน้องแสนชัยตอนนี้ก็อยู่ในห้องเรียนนะคะ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้ สัญญาณไม่มีจริงๆ ขนาดว่าแค่ปากทางนะคะ อันนี้คือ ปากทาง ทางแยกระหว่างปางแม่วัง นี่ก็จะเป็น บริเวณทางแยกนะคะ ปางแม่วังอยู่ขวามือของแอดนะคะ ซ้ายมือปางบุญ รอแสนชัยเดบิวต์ Yes, แสนชัย is in school. This is the time to train in the special uh, lesson. Uh, after finish the basic lesson for two months to train in the basic command, and after that he uh, got trained to take a bath with the teacher, Mahut teacher team, and right now he went to train to get up the truck, and after finish the uh, get on the truck, he will move to the elephant school, elephant classroom at the showground for the last lesson.
So in this month, so in will it will be in this month, you're gonna see Sanchai in the classroom for sure. เดือนเมษายนช้างมาจากปางแม่แตงอีกเชือกมาเรียน ฝากด้วยนะคะ ได้เลยค่ะ
ย้ำก่อนเลย
อื้อหือ
เกียร์แต่ละไอ้หมันกึ่งขวดดูน่าเอาหอยหมันมาอะไรกึ่งขวดจ้ะ ไอ้หมันไปไหนนะ
สวัสดีค่ะ
หัวหาน้ำมันมาให้เกียร์
รอแสนชัยเดบิวต์คิดถึงแสนชัย โอ้โห
ได้มันดูยังไงอะ
นึกภาพไม่ออกถ้าแสนชัยได้มาพบปะประชาชนนะคะ จะเฮฮาขนาดไหนนะคะ คนที่รอคอยขนาดนี้
ยืมกำบอก ยำวับ
ขอบพระคุณสำหรับดาวนะคะ นึกว่าตะวันฝึกจากสุรินทร์จบคอร์สแล้วต้องมาฝึกที่นี่อีกหรอคะ น่าจะต้องมีการฝึก
ต้องทำพักอะพักเลย
ตามหลักสูตรตามขั้นตอนบางอย่างนะคะ ก็ ถึงต้องมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง <laughs> โอ้โห แสงส่อง ส่องแสง พี่ฝากถือโทรศัพท์หน่อยสิ หนูอยากซูมอ่ะ หนูซูมไม่ได้ <laughs> อ่ะพี่ถือขาก่อนนะ <laughs> ทุกทีต้องขอตัวช่วย โอ้ นี่เห็นไหม ถ้าถือเองมันซูมไม่ได้ ขอบคุณค่ะ <laughs> ของใหม่ใช้ยากมาก อยู่ตรงนู้นก็สัญญาณไม่ดีอ่ะ ต้องอยู่ตรงไกลๆอ่ะ นั่งไปนั่งมาตกลงไปเลย
อืมเป็นยัง
มันเป็นยัง
ประมาณสิบเมตรมั้งมั้งเนี่ย
อืม เอาเอาแบบมุมปกติก่อนนะคะ การรวมกลุ่มนะคะก็อยู่กันแบบนี้นะคะ มีหญ้ามีอาหารให้กินให้ได้เจอให้ได้เห็นหน้ากัน โดยปกติถ้าเป็นช่วงเวลาทั่วไป ถ้าไม่ได้ช่วงที่ตกมันนะคะ ช้างรุ่นพี่ก็จะมายืนอยู่ที่ตรงนี้นะคะ อาจจะมาอยู่ด้านล่างลำน้ำแบบนี้ โอ้โอ มีหนึ่งเชือก ด้านหน้าที่เห็นนะคะ สวัสดีพี่นุชด้วยค่ะ <laughs> อ่า ด้านหน้านี้นะคะคือ เอ่อ ต้นตระกูลเป็นเรียกว่าเป็นพ่อนะคะของน้องช้างหลายเชือกนะคะที่เรารู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็นใครบ้าง <laughs> น้องเขลาง น้องอลีนา รวมถึงน้องบารันนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพลายพระเม นี่ หลายคนถามหาว่าพ่อน้องบารันอยู่ที่ไหนนะคะ นี่เลย นี่คือ พลายพระเมนะคะ พ่อพระเมยืนรออยู่ตรงนั้น อ่ะน้องปุทูน้องปุทูจะไปไหนน้องปุทู ปุทูเล่นน้ำแล้ว <laughs> พ่อเมย์หล่อค่ะหล่อมากสูงยาวเข่าดี ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความ สูงชะลูดตัวยืดของน้องบาลันนะคะได้จากใครเพราะคุณแม่เองก็ เป็นช้างรูปร่าง สูงนะคะ ไม่ได้อ้วนป้อม คุณพ่อก็สูงยาวแบบนี้นะคะบาลันก็เลยหุ่นดี ตามพ่อแม่ น้องบูทูแยกมากินลำพัง อย่างน้องบูทูจริงๆต้องติดโซ่เมื่อสักครู่ที่เห็นน้องเดินนะคะต้องติดโซ่เพราะว่าน้องยังติดนิสัยชอบวิ่ง แม้แต่เข้ามาอยู่ที่นี่รวมกับพี่ๆแบบสงบก็ยังคงชอบวิ่งนะคะติดเป็นนิสัยจริงๆสมาชิกจากช้างโขลงปางบุญเนี่ยเขาจะติดนิสัยชอบวิ่ง อย่างในกลุ่มนี้นะคะก็จะมีถึงสามเชือกด้วยกันที่เป็นลูกๆหลานๆของช้างโขลงปางบุญนั่นไง ได้ยินเสียงนิดหน่อยก็จะ แตกตื่น อ่า นี่ก็คือพลายทองคำนะคะเป็นพี่ชายของน้อง บูทูแม่เดียวกันพ่อเดียวกันในส่วนอีกเชือกหนึ่งก็คือพลายกระติดหรือว่าพลายเคทิสนะคะชื่อจริงๆของเขาคือเคทิสแต่ว่าพี่ควานก็เรียกเพี้ยนๆมาเป็นกระติดนะคะเรียกง่ายดี ทั้งสามเชือกนี้ก็เป็น ลูกหลานช้างโขลงปางบุญ ส่วนอีกสองเชือกพลายบุญนะคะก็คือช้างพลายบุญเนี่ยก็จะเป็นช้างที่มาพร้อมกับน้องสมศรี ส่วนอีกหนึ่งเชือกพลายพลแสนก็เป็น ลูกศิษย์วัดนะคะเจดีย์หลวงที่ท่านพระครูออดได้เมตตาบริจาคให้น้องมาอยู่กับเรา ตัวไหนเป็นตัวไหนไม่รู้นะคะตอนนี้ <laughs> อยู่รวมกันหมดเลย